ครับ ดินแดนล้านนาในโบราณนั้นนะครับกว้างใหญ่ไพศาลนะครับมา นับตั้งแต่สุโขทัยนะครับไปจนถึงปูนนะครับสิบสองปนาปูนนะครับ แถมยังมีแถมหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่อาศัยอยู่ใน แคว้นนี้นะครับก็คือ ไตยวนนะครับไตลื้อไต ลัวไตเขินไตยองนะครับแม่ฮะอ่า แต่ละเผ่าพันธุ์นั้นมันก็สำเนียงมันก็ผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับอ่าก็แต่ก็ฟังกันหูเรื่องนะครับ แต่ภาษาเขียนนั้นนะส่วนใหญ่แล้วนะอ่าจะใช้อักษร อ่าอักขระนะครับเดียวกันนะครับมาเขียนนะครับมาเขียนสื่อสารกันนะครับอ่า อ่าบางบางครั้งนะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับมาแต่บางกำนะครับมาก็นิยมกันผิดเพี้ยนแตกต่างกันไปนะครับมา จนมามาถึงสู่เจ้นลูกเจ้นเหลนเจ้นหลานโหลน อะไรอย่างหลายเจ้นนะครับเป็นหมูฮกกี้เจ้นแล้วนะครับมามัน ก็ถ่ายทอดกันมาเนาะครับมาเมื่อถ่ายทอดกันมาแล้วนะครับมาคนหนึ่ง สมัยปัจจุบันนี้คนหนึ่งเขียนอย่างหนึ่งคนหนึ่งเขียนอย่างหนึ่งก็ ก็จะไปว่าคนนั้นผิดคนนั้นถูกมันมันว่ากันไปได้นะครับมาเพราะฉะนั้นเรามา เรามาอู้กันถึงหลักการของ หลักภาษาล้านนาเลยนะครับมาเฮาว่าเปิ้นมันจะสะกดได้อย่างไรนะครับมาวันนี้นะครับมาวันนี้เฮามา สะกดคำว่าเผ็ดนะครับมาเผ็ดนะครับมาเผ็ดนะครับมาเผ็ดหวานเผ็ดอย่างเนี้ยมันคำว่าเผ็ดนะครับมาเผ็ดก็คือเผ็ดฮ้อนนะครับมาเผ็ดนั่นนะมันพริกแต้มันเผ็ดนะครับมา เผ็ดนะครับมาเอาก็ต้องใช้ ไม้เก๋นะครับมาไม้เก๋นะครับมามันมีไม้เก๋กับไม้เก๋มันกู้กันนะครับมาเอาไม้ไม้เก๋ก่อนนะครับมา ไม้เก๋นะครับไม้เก๋ตัวตัวพระนะครับมา สะกดด้วยตัวดะนะครับเห็นไหมสะกดด้วยตัวดะ อ่าอันนี้ตามหลักภาษาแล้วมันจะอ่านว่าอะไรนะครับมา กาดาบะนะครับเมื่อมันเป็นตัวสะกดแล้วมันจะลงเป็นเสียงเอกนะครับมาเป็นเป็นเพศนะครับมา <laughs> มันแบบเพศนะครับ <laughs> เนี่ยได้ครับ อ่าวิธีการก็คือนะครับไม้ใจไม้เก๋เนี่ยเขาก็ใส่ไม้ซัดเข้าไปนะครับมาไม้ซัดนี่ทำหน้าที่เป็นไม้แต่คู่นะครับแม่อ่าไม้ซัดนี่มันแน่นะครับมา เป็นไม้กักก็ได้ไม้แต่คู่ก็ได้มา ไม้ไอไอไอไม้เก่านะครับมาไม้ไอถ้าเป็นไอ อ่ากำกับไอไม้อ่าไม้เก่าอะครับมาเมื่อเมื่อมันเป็นไม้โกบาลีนะครับก็ยังได้นะครับแม่มีหลายหน้าที่หลายอย่างนะครับแม่แม่ไม้กักเนี่ยนะเนี่ย ไม้ไม้ซัดเนี่ยนะครับมันเป็นไม้โทก็ยังได้นะครับเป็นไม้ขอจ้างไงแม่อ่าเนี่ยมันมันเยอะแยะแล้วครับมาไม้ไม้ซัดเนี่ยนะครับ เพชรนะครับมาออกเสียงตามสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับมา เพชรนะครับเสียงจัตวานะครับมา ถ้าเป็นเสียงไตลือตั้งพะเยาตั้งลำปางตั้งแป้น่านอย่างปุ้นนะครับมาปุ้นก็อ่านออกเสียงขึ้นขึ้นไปทำกำนะครับเพชรนะเพชรนะเพชรนะมันเพชรนะ มันขึ้นไปนะครับมันเสียงขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะมันเพชรนะครับมา เพชรเสียงจัตวานะครับเอาเอาเอาเสียง ไตยวนเจียงใหม่เป็นหลักนะครับมาเพชรนะครับเห็นไหมได้แล้วนะไม้เก๋นะครับมา ใช้ตัวไม้ซัดนะครับกำกับไว้นะครับมาอ่านว่าเพชรนะครับมาทีนี้เรามาใช้ไม้เก๋ดูนะครับมา ไม้เก๋นะครับมาก็คืออย่างนี้นะครับก็อ่าตัวไม้เก๋นะครับตัวพระนะครับมาไม้เก๋นะครับอืมตัวนี้อ่านว่าอย่างไม้เก๋นะครับ อ่านว่าเพชรนะครับมาเอาโทษทีโทษทีอ่านว่าเพเพนะครับมาเพนะครับเห็นไหม เอาไม้เก๋นะครับมาตัวนี้ตัวพระนะครับมา อักษรสูงนะครับมาตัวพระนะครับอืม อ่านว่าเพชรเพเพนะครับมาอ่านว่าเพนะครับมาเมื่อเพนี่มันใส่ ตัวดะลงไปแล้วครับมาเมื่อใส่ตัวดะสะกดลงไปแล้วครับมาจะอ่านว่าได้ครับอืมก็อ่านว่าเพชรเลยนะครับแม่เนี่ยเนี่ยไหม เนี่ยแน่ก็แน่ก็ไม้เก๋นะอ่าอันนี้ไม้เก๋นะครับอันนี้ไม้เก๋นะเห็นไหมฮะไม้เก๋อยู่ตรงหน้าเนี่ย ไม้เก๋นี่จะต้องใช้ไม้ซัดนะครับมา ไม้เก๋นี่มันต้องใช้อย่างเลยนะครับมาใส่ตัวดะมันก็เพชรเลยนะครับมาเพเพชรนะครับมาเพชรเพชรนะครับเห็นไหมทีนี้เรามาอู้ถึงการปริวัติภาษาแล้วครับมา มันจะยุ่งยากหน่อยตอนการปริวัติภาษา ล้านนาเนี่ยนะครับมา ที่จะเอาไปขยายความเมื่อ คนอื่นๆที่เพิ่นได้หู้ได้หันตัวเนี่ยมันมันมันจะยากตรงนี้แหละครับมา ผมเองนี่ผมใช้หลักการของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมาที่เปิ้นตกลงเมื่อปลายปีสองแปดนะครับมา อักตกลงกันไว้ว่านะการปริวัติภาษาธรรมล้านนานั่นนะครับมาเปิ้น จะใช้ภาษา ไทยหรือไตนะมาเขียนนะครับมาก็มีอยู่สามระดับนะครับหรือสามแบบนะครับก็คือแบบที่หนึ่ง เปิ้นจะเอามาทุกอักษรอักษรทุกทุกไม้ทุกเครื่องหมายนะครับมาเปิ้นจะเอาภาษาไทยมาเทียบเอานะครับมา เอามาทุกอย่างนะครับมาอันนี้เปิ้นจะเอาไว้ไปเขียนไอ้หลักศิลาจารึกนะครับเอกสารสำคัญโบราณโบราณโบราณเฮามันยุ่งแล้วนะครับพอมันยุ่งเอามาแบบที่สองแล้วนะครับ แบบที่สองนั่นก็มีอยู่ว่านะครับก็คือเอาอักษรไทยเนี่ยครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนาแล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับมาหน้าตาให้มันแบบไทยๆนะครับมา คือถ้าอักษรมันบ่ ตรงบ่ตัดกันกับไอ้ภาษาล้านนากับภาษาไทยนั้นบ่ตรงบ่ตัดกันนะครับ ก็ อ่าฮือเขียนเป็นแบบภาษาไทยเป็นหลักนะครับอืมแต่เวลาอ่านนั่นนะครับมาท่านจะต้องนึกถึงว่าไอ้หน้าตามันเป็นไทยๆตัวกอตัวคอตัวคออย่างนั้นนะมันจะต้องเป็นตัวกะคะคะเนี่ยมัน คือเป็นเอ่อ นึกเถือว่ามันเป็นอักษรล้านนานะครับเห็นไหมอ่าคนทั่วไปบ่สามารถเข้าอ่านได้นะครับอืม ยกเว้นคนที่เปิ้นเรียนภาษาล้านนามานะครับมันจะต้องเรียนภาษาแบบภาษาล้านนานะครับอ่าเอามาดูแล้วนะครับแบบที่สามเลยก็ว่ากันกำนะครับเพชรนะครับอ่า เทียบนะครับเทียบเอา เทียบอักษรนะครับมา ปรับเทียบนะครับมา ไม้เก๋นะครับสระเอเห็นไหมอ่าตัวพระนะครับตัวพระก็ตัวพอพึ่งนะครับยืมตัวพอพึ่งมานะครับมา ตัวดะนะครับตัวดะก็คือตัวดอเด็กนะครับมาเห็นไหมอ่าไม้ซัดนะครับไม้ซัดตอนนี้มันทำหน้าที่เหมือนไม้ไต่คูนะครับอ่าก็ อ่าใส่ไม้ไต่คูป่ะเนี่ย <laughs> อันนี้ได้เลยเห็นไหมเทียบมานะครับเทียบมาเห็นไหม เพชรนะครับอ่านว่าเพชรนะครับอืม อันหลังแล้วครับอ่าอันหลังตัวหลังนี่ ตัวหลังนี่มันไม่เก๋นะครับไม่เก๋นะครับมันมันเหมือนตัวหน้านะครับอ่าเวลาเราเฮา เฮาปริวัติแบบที่สองนี่เฮาต้องนึกถึงว่านะครับนึกถึงว่า เวลาภาษาล้านนาตังบนปุ่นบ่มีเนี่ยก็ฮือสามารถเอ่อเอาภาษาล้านแบบที่สองเนี่ยปริวัติกลับเมื่อมันไปเป็นแบบที่พี่แบบที่ไอ้ แล้วภาษาล้านนาได้นะครับเห็นไหมเราต้องนึกถึงอย่างนั้นนะครับเพ อืมเพนะครับอืม อ่าอันนี้เพนะครับมา สะกดด้วยตัวดะนะครับมาเอาตัวดะมาไว้ตรงกลางนี่ครับมาเห็นไหม อ่านี่เห็นไหม เพดะนะเพเพดะนะครับมาเพดะนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ย เฮามันก็จะต้องปริวัติแบบอี้นะครับตัวที่สองเนี่ยปริวัติแบบอี้ตาม เครื่องหมายมันมีอย่างนั้นน่ะมันมาจากไม้เก๋นะครับเห็นไหมอันนี้มันมาจากไม้เก๋นะครับอันหน้าเนี่ยเห็นไหม อ่า แล้วเราลองมาอ่านนะครับใจหลักการภาษาล้านนาอ่านนะครับก็คือเห็นไหม ตัวนี้ตัวพระตัวดะนะครับตัวพระตัวดะไม่เก๋นะครับไม่เก๋นะครับอ่านว่าเพชรนะครับตัวนี้อ่านว่าเพชรนะครับ ตัวนี้ก็อ่านว่าเพชรนะครับแหมเต้าอันบนเนี่ยก็เพชรเพชรนะครับเห็นไหมเห็นไหมอ่าเฮามาอู้ถึงแบบที่สามเลยนะครับมา การอ่า แบบที่สามนั้นนะครับมาก็คือการที่ การที่อ่า หลักการก็คือฟัง ว่าเสียงภาษาล้านนาทางบนพุ่นนะครับเปิ้นว่าจะได้นะครับมาเสียงเปล่งเสียงออกมาอย่างใดก็ เอาภาษาไทยเขียนไปอย่างนั้นนะครับมาก็ตามหลักการของปีสองแปด ข้อตกลงปีสองแปดนะครับมาเปิ้นก็ว่าอย่างนั้นนะครับมาเอาฟังเลยนะครับมาเพชรนะครับอ่าเพชรนะครับอ่า เพชรนะครับมาหอมสะกดเลยนะเอาคำไทยสะกดเขียนเลยนะครับเพชรนะครับอ่าท่านต้องเก่งภาษาไทยด้วยนะครับมา ไม่ใช่ว่า เก่งภาษาเมืองแล้วเอาเขียนภาษาไทยมาเขียนแล้วมันเขียนมาได้เนี่ยมาได้ต้องเฮาต้องฮู้รักภาษาไทยนะครับมา อ่า อ่าอันนี้คนไทยเพิ่นอ่านไว้ได้เนี่ย เพิ่นอ่านว่าเผ็ดนะครับเผ็ดนะครับมา <laughs> แม่มันเสียงเอกครับ อ่าคนไทยเพิ่นอ่านว่าเผ็ดนะครับเผ็ดนะครับเสียงเอกนะครับเห็นไหม อ่านี่คือได้มันเผ็ดแล้วครับมาอันนี้มันเผ็ดนะครับเผ็ดนะครับมาเขาต้องนึกถึงว่าคนไทยเพิ่นจะอ่านไว้ใดนะครับภาษาไทยเพิ่น ต้องใช้หลักการภาษาไทยอ่านนะครับมันอ่านว่าเผ็ดนะครับอันนี้เหรอ อันที่บทที่สองแล้วก็อันนี้เปิ้นอ่านว่าเผ็ดนะครับมาเปิ้นเป็นว่าเป็นตัวพระนะครับตัวดะนะครับไม้ อ่าไม้ไอ้ไอ้สัตว์นะครับตัวนี้นะไม้เนี่ยไม้สัตว์แล้วก็ไม้เก๋นะครับอันนี้อ่านว่าเผ็ดนะครับแม่อันนั้นลุ่มเหรอ อันลุ่มสละเอตัวพอพึ่งนะครับอ่าไม้ใจคู่นะตัวดอเด็กนะพอคนไทยเปิ้นอ่านว่าเผ็ดนะครับ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเขียนเหมือนกันอ่านเหมือนกันนะครับมันคนละหลักการนะครับเวลาอ่านนั่นนะเห็นไหม อ๋ออย่างนี้มันเป็นเพชรได้แด้ครับก็ใส่ไม้จัตวาบ่เนี่ยก็ไม่ยากอย่างเนี่ยเห็นไหมเพชรแล้วก็ยังเพชรยัง <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยเพชรนะ เพชรนะเพชร อันนี้อันนี้เพชรอันนี้เพชรนะเห็นไหม อ่าตัวหลังเหรอ ตัวหลังนี่เปิ้นอ่านเนี่ยไม้เก๋แล้วก็ตัวพระตัวดะอ่าดะนะไม้กะนะครับมา อันนี้เป็นไม่มาจากไม้เก๋นะครับเปิ้นอ่านว่าเพชรนะครับเห็นไหมอ่านว่าเพชรนะครับมา อันลุ่มเหรอเขาบอกพ่อแล้วทางบนบนละ เขาภาษาไทยเขียนนะทางลุ่มเนี่ยอ่านเพชรนะครับมาเพชรยังไงล่ะก็เพชรก็ยังเอี้ยแล้วก็เพชรละเนี่ยเห็นไหม อันนี้ลุ่มวันนี้เหมือนกันเลยนะเพชรนะเขารับหูรับตาฟังเนี่ยนะครับ เอาภาษาไทยสะกดเขียนไปนะครับมือมันได้ฮะเพชรเพชรนะเห็นไหมฮะเพชรเห็นไหม อันนี้ก็ อันนี้ก็เพชรใช่ไหมแบบที่สองนะครับเบอร์คนทั่วไปนะมาอ่านนะครับมาคนทั่วไปอ่านมันจะผิดเพี้ยนนะครับมาได้นะครับมาคนทั่วไปนี่ต้องมาอ่านแบบที่สามนี้นะครับมาเนี่ยแบบที่สามเนี่ยก็เพชรเพชรนะครับ อันแบบที่สองเนี่ยไว้ให้คนที่หูภาษาล้านนาอ่านนะครับมาที่เปิ้นเฮียนมานะครับมาภาษาล้านนาเพชรเพชรเห็นไหม ภาษา อ่าล้านนาเก๊าเหง้าเปิ้นนั่นนะเปิ้นไม่ได้มีปัญหาหยังนะครับ เปิ้นสะกดได้สองอย่างนะครับมาเห็นไหมสะกดได้สองอย่างก็คือเอาไม้เก๋นะครับกับไม้เก๋นะครับ มาสะกดกันนะเห็นไหมฮะ ไม้เก๋มันก็จะได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมตัวเหมือนตัวหลังเนี่ยเห็นไหมอ่าไม้เก๋แล้วสะกดด้วยตัวดานมันก็เผ็ดเลยนะครับมาไม้ไม้เก๋เนี่ยอ่าเนี่ย ก็ต้องใช้ไม้ซัดช่วยนะครับเมื่อมันใช้แตนไม้ใจคู่นะครับเห็นไหมอ่านว่าเผ็ดนะครับอ่า ถ้าเป็นสำเนียงตัง ไตลือนะครับมาพะเยาลำปางแป้น่านเนี่ยปุ่นนะเพชรนะเพชร มันจะเพชร เพชรเงาฮะมันเพชรเงาอ่ะเนี่ยมันมันมันต้องขึ้นเสียงมันขึ้นไปขึ้นไปอย่างนั้นนะครับอ่าแต่เขาบอกว่าอย่างนั้นละเวลาเขียนนะมันต้องเขียนเหมือนกันนะครับ เขียนเหมือนกันใครจะเขียนอย่างไรก็ได้นะก็สองแบบนี้นะครับอ่า วันนี้ผมก็ขอ บรรยายเพียงแค่นี้นะครับ